อืม
สวัสดีจ้าวันนี้นะคะ แม่นะคะได้ทำ อะไรนะข้าวหมาก เป็นกะมังเลยค่ะ ลองทำนี่ลองนะดูกะมังด้วย กะมัง
เดี๋ยวลองก่อน
เดี๋ยวให้แม่ลองก่อนนะคะให้คนทำลองก่อนนะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ข้าวหมากทำเองนะจ๊ะ ซื้อเม็ดมันเนาะมันจะมีแป้งของมันนะเอามาใส่ ไง ได้ละ
หวานละ ใช่แหละอร่อย
อันนี้ค่ะเอาไปนึ่งเอาไปอะไรไหม
นึ่งปกติเหรอ
ฮะ
นึ่ง
นึ่งก่อนนึ่งให้สุกปกติแล้วก็
เอาไปล้าง ล้างให้หมด ให้หมด ให้หมดยางอ่ะ จนมันใสจนน้ำใสอ่ะ แล้วก็เอามาคลุกแป้งมัน
และเอาน้ำออกไหมเอาน้ำออกด้วยคลุกเอาแต่ข้าวเอาแต่เม็ดข้าวออกนะ
หืม เออข้าว
นี่จะกี่วันนี่
2วัน
ถึงเป็นแช่ตู้เย็นไว้ไหมหรือว่า
เป็นแล้วค่อยไปแช่
ไว้ข้างนอก นี่จะวิธีง่ายๆนะคะไปหาซื้อได้นะมันจะมีขาย ตามวัดนะ <laughs> นี่แต่ถ้าอยู่ไปนานๆมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำข้าวน้ำขาว
น้ำมันเนี่ยหวานมากเลยน้ำ
ใช่ไหม เหมือนสาโทปะ
อืม
คล้ายๆสาโทนะจ๊ะนี่ค่ะ
กินให้มันหายยากไปเลยทีเดียว
ถ้ากินหมดนี่คนเดียวก็คงจะมีเมาบ้างแหละ <laughs> นะ อร่อยนะ
จะซื้อเขากิน
เวลาซื้อเขากินเนาะแค่แบบ
10 บาทนะเดียว
งุบนิดเดียวเขาเรียกอะไรนะแบบที่ใส่อันน้อยๆแค่นี้นะ
ถ้วย ถ้วย
ถ้วยน้อยๆ10 บาท15 บาทนะคะ อันเล็กๆนี่ทำกินเองนี่เป็นกำมังไปเลยนี่กำมังจริงๆนะดู <laughs> ดู เป็นกะละมังค่ะ
ดูดิดูไซส์เนี่ย
นี่อันนี้ถ้วยแบบน้ำซุปนะกับนี่เป็นไง <laughs> แล้วเขาใส่เยอะไหมเม็ดแป้งอ่ะ
โลหนึ่ง
เนี่ยกำมังเนี้ย
โลหนึ่งใช้2 เม็ด
กำมังนี้2 เม็ดเหรอ
อืม
นี่ทางกำมังใช้แค่2 เม็ดเดี๋ยวเอาแป้งมาให้ดูเดี๋ยวก่อนนะ
ข้าวโลหนึ่ง
ไหนแป้งอยู่ในตู้เย็นมีปะ เดี๋ยวแป้งมาให้ดูนะจ๊ะ
ในตู้เย็น
นี่ไปเลยไปดูเลยก็ได้เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูแป้งแช่ตู้เย็นไว้ นี่แบบนี้นะคะแป้งที่เขาทำนี่ เท่าไหร่นี่เดี๋ยวก่อนนะ น่าจะ50 บาทนี่คล้ายๆแป้งที่เรา ใช้ไอ้ปากแก้มอะ <laughs> อะไรนะดินสอพอง เนี่ย50 บาทจริงๆมันมีกี่เม็ดเนี่ยอันนี้เพิ่งจะใช้ไปใช่ไหมเพิ่งใช้ครั้งแรกใช่ปะหรือว่าใช้
เยอะ อืม
นี่เพิ่งใช้ครั้งแรกแม่ใช้ไป2 ก้อน ก้อนมันก็ไม่เท่ากันเท่าไหร่หรอกนี่ คล้ายๆดินสอพองเดี๋ยว หนูลองชิมบ้างอิ่มแล้วเหรอ
พอแล้ว
เอาช้อนใหม่ดีกว่า ว่าเดี๋ยวมันเสีย
พอแล้วจะไปเอาช้อนใหม่
นี่พอมันเป็นนะ 2 วันน่ะ เราก็เอาไปแช่ตู้เย็นได้เลย
จะเอาเข้าตู้เย็น
เก็บไว้กินได้นะคะ นี่มันเป็นน้ำแล้ว ถ้านานกว่านี้มันก็จะเป็นสาโทนะจ๊ะ เอ้ยเหล้าขาว เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำขาว นี่จ้ะ อร่อยค่ะ